พระศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบารมีใหญ่ที่หายากบำเพ็ญจบกิจแห่งเพศพรหมจรรย์ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ตอน วิญญาณปอบรบกวน ในช่วงพรรษานั้นมีพระรูปหนึ่งพร้อมเพื่อนพระได้เดินทางมาขออยู่อาศัยร่วมกับหลวงพ่อสายทอง การบำเพ็ญสมณกิจบำเพ็ญไปตามปกติของแต่ละวิถีที่จะมุ่งปฏิบัติภาวนา แต่หารู้ไม่ว่าภายในกายของพระรูปนี้นั้น มีวิญญาณปอบสิงอยู่ด้วย เพราะความที่ตนเรียนเดรัจฉานวิชา แต่รักษาข้อห้ามไม่ได้ จิตวิญญาณจึงเป็นปอบ จึงติดตามคอยให้พระรูปนี้พลีหาอาหารให้กินตลอด เมื่อพระรูปนี้พบญาติโยมจึงมักจะใช้วิญญาณปอบแสดงฤทธิ์ต่างๆให้เห็น บางทีมองต้นไม้ที่มีผลไม้ จู่ๆผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้นั้นได้ล่วงลงมา ทางญาติโยมที่ไม่เข้าใจ เมื่อเห็นอิทธิฤทธิ์บางอย่างกับตะลึงอัศจรรย์เชื่อมั่นว่าพระรูปนี้มีพลังอำนาจจิตสูงสามารถแสดงฤทธิ์ได้ แต่หารู้ไม่ว่าเป็นวิญญาณปอบไปทำให้ผลไม้ล่วงหล่นลงมา พอนานวันสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในกายของพระรูปนั้นได้แสดงตัวตนออกมา เนื่องเพราะพระรูปนี้เคยไปเรียนเดรัจฉานวิชามาแต่ไม่สามารถรักษาข้อห้ามได้ จิตวิญญาณนั้นเป็นวิญญาณปอบ ได้ลอยออกมาเพื่อจะหมายเข้าไปทำร้ายกินตับไตไส้พุงหลวงพ่อสายทอง แต่จิตหลวงพ่อสายทองอย่างรู้จึงได้ควบคุมไม่ให้วิญญาณปอบที่มากับพระรูปนั้นเข้ามาทำลายได้ และด้วยความเกรงว่าวิญญาณปอบตนนี้จะเข้าไปทำร้ายญาติโยมที่มาช่วยงานที่วัด มาถือศีลปฏิบัติที่วัดหลวงพ่อสายทองจึงได้อธิษฐานจิตครอบญาติโยมที่อยู่ในวัดไว้เพื่อไม่ให้วิญญาณปอบเข้ามาทำร้ายได้ แต่พระรูปนั้นที่เลี้ยงวิญญาณปอบไว้หารู้ไม่ว่าหลวงพ่อสายทองนั้นรู้เรื่องของตนทั้งหมดแล้ว ครั้นจะให้ออกจากวัดไปอยู่ที่อื่นนั้นก็ไม่ได้ เพราะเป็นช่วงเข้าพรรษาแล้ว หลวงพ่อสายทองจึงมีเพียงอธิษฐานจิตเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณปอบที่สิงอยู่ในตัวพระรูปนี้ สร้างความเดือดร้อนหรือทำร้ายผู้คน แม้กระทั่งญาติโยมที่ไม่ได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่วิญญาณปอบตนนี้ที่สิงอยู่กับพระรูปนี้ยังคงก่อกวนหลวงพ่อสายทองไม่หยุด ยังคงเฝ้าวนเวียนในยามที่หลวงพ่อเผลอเพื่อจะเข้าไปล้วงกินตับไตไส้พุงหลวงพ่อสายทองให้ได้ เมื่อให้โอวาทอบรมใดๆก็แล้วแต่วิญญาณปอบตนนั้นกลับไม่สำนึกละอาย มึงไม่รู้หรือว่ากูเป็นใคร กูไม่ได้อยากยุ่งกับมึงนะ แต่มึงมารบกวนไม่หยุดเอง เมื่อกำราบให้หายพยศหลวงพ่อสายทองจึงได้กำหนดจิตสู้กับวิญญาณปอบตลอดทั้งคืน จนได้รวบรวมพลังและเพ่งพลังอัดใส่เจ้าตัวปอบปั้ง เสียงพลังจิตปะทะเข้าร่างวิญญาณปอบกระเด็นตกกุฏิลงไปอยู่ยังเบื้องล่าง วิญญาณปอบทรงสารหนีกลับมาหาพระรูปนี้ รุ่งเช้าหลวงพ่อสายทองจึงได้กล่าวกับพระที่มากับพระรูปที่เป็นปอบ พระอาจารย์ พระรูปนี้มันเป็นกัก กักก็คือปอบ หลวงพ่อสายทองบอกให้รู้ อ้าว พวกท่านมาด้วยกันไม่รู้หรือ ไม่รู้ ทำไมพระอาจารย์ไม่บอกผมบ้างเลย นำเรื่องที่เกิดขึ้นมาเล่าสู่พระรูปที่มาด้วยกันกับพระรูปที่เป็นปอบยอมรับ เมื่อถึงการออกพรรษาแล้วหลวงพ่อสายทองจึงได้ให้พระรูปที่เรียนเดรัจฉานวิชาออกไปจากวัด โดยก่อนไปนั้นได้อบรมข้อควรปฏิบัติให้แก่พระรูปนี้ ได้น้อมนำไปปฏิบัติแก้ไขจิตตนเอง ทำตนเองให้มีพลังอำนาจเหนือวิญญาณปอบให้ได้ แล้วก็ให้เลิกเรียนเดรัจฉานวิชาเสีย แล้วให้มุ่งปฏิบัติสิ่งที่เป็นธรรมที่พระพุทธองค์แนะนำแนวทางไว้